โอเคนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Yellow Channel นะครับ วันนี้ตัวผมก็จะมาเล่น Riktor Roaming นะครับ พร้อมกับสหาย Black ORanJer นักโยนในตำนานนะครับ เล่นเกมนำก็กลายเป็นเกมตามได้นะครับ ส่วนเกมตามนั่นเหรอ ตามตามครับ นำไม่ได้หรอกครับ ก็ในส่วนทีมของผมนะครับ ก็ประกอบไปด้วยทาชิ เอลสุตูเลน ริกเตอร์ และก็วีล่านั่นเองนะครับ ไปพบกันในเกมเลยครับ แหมเดี๋ยวผมจะออก roam นะครับ มาแล้วในตำแหน่งโรมมิ่ง ริกเตอร์นะครับ เป็นตัวชอบงัดทางงัดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อันดับแรกเราต้องซุ่มในพุ่มนะครับ นี่เลย ใครหลงมาโดนงัดแน่นอน อ้าว ทาชิขอ roam เฉย เออ ได้ได้ เดี๋ยวให้ roam เดี๋ยวให้ roam ของงัดก่อน อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมให้ roam ก็ได้ ผมไป offlane ก็ได้ครับ มา อ้าว แล้ว carry เราไปอยู่ทำไมข้างบนอ่ะ อ๋อ carry เล่น patch ใหม่ สี่จุดศูนย์ ครับ carry lane dark ครับผม ความลับของ patch สี่จุดศูนย์ นะครับ เห็นไหม จัดไปครับ จัดไป ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะเล่น roam พร้อมกับ offlane ไปพร้อมๆกัน
Is what I live for.
ขึ้นลง ขึ้นลงครับ นี่งัดเข้าไปครับ นี่งัดเข้าไปครับ ถึงกับ flicker นั้นนอนๆเป็นไงล่ะ มา แล้วเราก็มาดวลกับเอลสุเหมือนเดิมครับผม เออ เอลสุเล่นงาน เล่นงานเหรอเธอ เออวืดไปซิ วืดไปซิ โชว์วืดก่อนให้ได้ใจ ให้เอลสุได้ใจก่อนครับผม นี่งัดโดนต้องแบบนี้เพื่อนเพื่อน นี่งัดวืดไปอีกทีหนึ่งเป็นไงล่ะ ให้เอลสุได้ใจไปก่อน เก็บแท็บก่อน เก็บแท็บก่อน นี่ เล็งนาน เล็งนาน เล็งนานใช่ไหม เล็งนานใช่ไหม นี่เป็นไงอ่ะ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก แบ็คโอเรนเจอร์ มาสิ มาสิ ใส่เข้ามา โอ้เข้าใช่ไหม เข้าก็เข้าสิ เข้าก็เข้าสิ กลัวที่ไหน เอา flicker หนีก่อน โอ้โห ป้อมยิงครับ ป้อมยิง ถอยก่อน ถอยก่อน เดี๋ยวค่อยมาไหม โอ้ยไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวขีบหาย เอาก่อน เอาขีบก่อน วีล่าล่อขีบเราสมดเลยนะเนี่ย <laughs> แย่ กลับบ้านก่อน ข้างบนโดนนะครับเนี่ยเอล อ๋อเอลสุเอลสุ
Darkness want to destroy it.
ขึ้นไปเล่นเลนบนแล้วครับผม
How ironic.
เอลสุฝั่งเขานะครับขึ้นไปเจอเอลสุของเรานะครับเลนบนแล้ว อ่าได้ได้ได้ เนี่ยครับความลับของ patch สี่จุดศูนย์ ครับ carry เลน Dark เป็นไรครับเราเจอทาร่ากลับมาหลอกได้ครับสบาย เนี่ยเปิด ulti ครับอืมเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเออเอาแค่นี้พอ โอทาชิเอาต่อเอาต่อไหมได้ได้เอาต่อใช่ไหมเพื่อนเอาต่อใช่ไหมเพื่อน เออ เออ เออมันมาทำไมวะเนี่ย มาตูเลนเออเออจัดเข้าไปหนึ่งดอก เดี๋ยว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  ใจเย็นๆนี่งัดเข้าไปอีกทีหนึ่งเป็นไงล่ะ เติมไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงโดนนอนนอน ทาร่าก็แค่ขนมกรุบครับถ้าไม่มีอาญา เธอก็แค่ขนมกรุบ อย่าให้คอมโบกับอาญานะครับ ตอนนี้ทาร่ามาแรง
Gotcha.
นี่ไง offlane ที่ดี
Is what I live for.
ดักก่อนเพื่อนๆ เอาวีล่าไปแอบ เก็บนาคอสข้าง ข้างบนนะครับผมตรงไอ อะไรนะ ตรงตรง monster red นะครับ เอาละเราขึ้นไปเติมข้างบนบ้างเอาดิเอาดิ
Being on the hunt.
ให้ตัวเลนเคลียร์ล่างไปนะครับ เอาเอาวีล่าเอาละเอาละโอ้โห เอาดิเปิด ulti ใส่เลยใส่เลยเนี่ยใส่เอาไม่ใช่มาหลอกนะครับอันนั้นเป็นขีบ <laughs> ขีบป่า monster ป่านะครับ โอ้งัดยังไม่ได้ skill ลีเอ้ย flicker โยก เป็นไงอ่ะ งัดสวยไหมนอนนอนอ่า เป็นไงล่ะ เออห้า support ห้า sup ครับผม ไม่ได้ kill เลย งัดอย่างสวยแต่ไม่ได้ kill สักตัว
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
เน้น เน้น
How ironic.
ล่างขึ้นบนครับผม อาล่าก็แค่ขนมกรุบครับเพื่อนมาเออ เออเป็นไงเอาไงเอาได้เอาดิเอาดิเอาโอ้โหมันไม่ได้เพื่อน มันเข้าป้อมเพื่อนเอ้ย รอกันรอรองัดต่อ งัดเข้าไป งัดคลิป โชว์เป็นไงล่ะ
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
เราเล่นเราเล่น offlane นะครับ แต่ว่าเราจะเล่นแบบ โหดๆหน่อยออก ออกเป็น Broken Spear นะครับนี่ เลนบนครับเอากันหนักเลยครับ เลนบนครับ
Is what I live for.
เห็นแต่ minimap นะครับ นี่ไงนี่ไงเล่นกันแล้ว เอาไปแล้วตัวเลนไปเติมแล้วตัวเลนไปเติมแล้ว วับวับ ได้ไหม ได้ไม่ได้ไม่รู้ผมเคลียร์กลางก่อน เออได้ไปแล้ว แต่เป็นสกอร์ของทาชินะครับ นาคอสไล่ตัด wave นะครับ กลาง ล่างนะครับ
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
เพื่อที่จะ ดันเอาป้อมนะแต่ว่าผมลิกเตอร์นะผมไวอยู่นะ นี่นี่ผมไวอยู่ผมไวผมไว ผมไวผมแล้ว
Right into it.
เอาเอาเอาไงเอาไง เอ้ยนาคอสเจอกับวีล่าอีกแล้วเพื่อนๆ ไปงัดไปงัดไป งัดไป หน้าที่ของ offlane ก็แค่นี้ครับ
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
พยายาม ตัด creep
How ironic.
กลางช่วยเพื่อนนะครับแล้วก็ ตัด creep ฝั่ง offlane ของตัวเองนะครับให้ถ้าอยากให้ไวก็ ตัด creep ข้างบนแล้วครับนี่นี่ผมตัดให้ดูนี่เห็นไหม ตัดบนนี้เลยเราจะได้เติมเกมได้ไวกว่าทาร่านะ
Trust a mage as far as I can throw one.
ทาร่าก็ไปตัดข้างล่าง เราตัดไวกว่าเราก็ไปเติมก่อน นี่เป็นไงล่ะ เสร็จแล้วเราก็มาลาด creep กลางของเพื่อน เรานี่มันชั่วจริงๆ เอ้ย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 นาตายะนาตายะนาตายะนายทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยหนึ่งคิวมาแล้วเพื่อนเพื่อน เออโดนไปโดนไป มางัดไม่โดนครับงัดพืชครับงัดพืชครับ
Right into it.
ถอยพอละ วีล่า ฝากกลางด้วยนะเพื่อน ฉันจะไปเอาคลิปล่าง ก่อน
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
งัดสองที ไปละฉันได้ Broken Spear มาแล้ว ทีนี้ออกโอมิอาร์มอีกชิ้นหนึ่งเพิ่มความแรงเป็นระดับสองเท่าครับผม เนี่ยพยายามเล่น ล่างกับกลางนะครับแล้วก็ให้วี
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
ล่ารีบขึ้นไปเติมข้างบนครับ แต่วีล่ายังไม่ไปเราก็รีบเคลียร์ให้ก่อนแล้วกัน ไปเดี๋ยวเราไปเติม โอ้โหไม่ไม่ไปละเก็บแถบก่อนกลับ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 เลนล่างก่อน ล่างขีบดันนะครับต้องรีบกลับไปกัน
This is what I live for.
นี่ไม่เป็นไรนี่นี่ สบายสบาย เคลียร์เสร็จแล้วก็เดินครับผม
This makes things a lot easier.
วิธีการครับตัดขีดข้างหลังไปเลยครับนี่ นี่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  นี่ครับแค่นี้เราก็เดินไวกว่าครับเผลอๆได้ป้อมนะครับเนี่ยเห็นไหม โอ้โหนาคอสมาจากไหนวะเนี่ย นาคอสเล่นดีว่ะ นาคอสเล่นดีใช่ไหมโอ้โห นาคอสสวนอันติวะเพื่อน เอาก็ได้ เอานกก็พอได้นกก็ชนะแล้ว ซูมครับแอบซูมครับแอบซูม งัดรถเข้าไป
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
งัดเข้าไปอีกทีหนึ่งนี่พอ เดี๋ยวเราก็ไปเติมครับ นาคอสมันยังไม่ยอมเสียป้อมนะเพื่อนๆมันเฝ้าป้อมดีนะนาคอส เดี๋ยวมันจะมานะมันจะมานะนาคอสมันจะมานะ ผมจะไปตัดข้างบนเลย นี่ไงนี่แน่
Any spirit.
นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ไป
Gotcha.
ทำอะไรเหรอ Black ORanJer นายทำอะไรเหรอ ทีนี้นะ มาตัดกูได้นะครับเออเข้าไปข้างในเลย มาเลยมาเลยโอ้โหสติ๊กเกอร์โยกอีกแล้วถอยก่อนก็ได้ผมถอยก่อนถอยก่อนโอ้นี่ก่อนโอ้นะคอสเพื่อนอย่าเพิ่งทำผมโอ้ ลูกกระสุนปริศนา มาจากไหนอะ กลับบ่อละสิแบบนี้ ไอเอลซูอุ้ยแม่นเหลือเกิน โอ้เอลสุข้างบนเราแพ้เอลสุมันด้วย ไม่เป็นไรเอลสุจำไว้นายโดนเราแน่
There's nothing like being on the hunt again.
นี่ แล้วเราก็ได้เลนล่างกับเลนกลางมานะครับเป็นที่เรียบร้อยเพราะการเดินเกมของลิกเตอร์ที่เดินอย่างรวดเร็วนะครับ เอาครับเดี๋ยวผมจะเล่นกลางต่อนะครับกลางต่อ มาดิเปิด ulti เข้าไปสวนเข้าไปสวนเข้าไปโอ้โหโดนโดนโดนด้วยโดนด้วย นี่มามามาโอ้ นี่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 
It was a matter of time.
นี่นี่มามาดิโอ้โห ชิบหายละ เริ่มออกการโยนละสองตัวซ้อน สองตัวซ้อนวิล่า วิล่ากำลังไล่นาคอสนะครับนี่นี่นี่เผลอๆละนี่ ไม่เอาดีกว่ากลับ อ๋อวิล่าวิล่าตามครับวิล่าตามครับ minimap เห็นไหม โอ้โหเรียบร้อยเอลสุยิงแตกไปก่อน
Shumizu Bavalhor.
ผมเก่งเกินขอโทษขอโทษเออเอลสุฝั่งตรงข้ามเยาะเย้ยนะครับผมไม่รู้มันฆ่าใครเนี่ย อ๋อมันฆ่าตูเลน <laughs> นักโยนในตำนาน ไม่ต้องโยนหรอกนอน
Keep an eye, pay attention to Dragon Lane.
มา อาชีพหลักของ offlane นะครับของผมก็คือ
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
ดัน creep ให้สูงสูง เข้าไว้นะครับ
How ironic.
เห็นไหมดันสูงสูงไว้ กลางล่างบนกลางล่างบนนะครับ ให้ mage off carry อะไรให้ mage roam แล้วก็ป่า carry ไปรวมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ พยายามดันคลิปให้นะครับอืมถอยก่อนนาคอสมา เอาตูเลนเอาดิตูเลนเอาก็เอาดิฮะ มาดิครับวันนั้นโอ้ยทาร่า ไม่งี้งัดเข้าไปหนึ่งทีไม่งี้งัดเข้าไปอีกทีนึงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้โหไม่ตายว่ะ สุดยอด โอ้โหฝันดีครับน้องเอลสุ บอกฝันดีใครเนี่ยเออเออ เออเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเจอ flicker โยกเข้าไป เป็นไงล่ะโอ้โหไม่ได้ว่ะ อือหือเอาอีกแล้วโดนอีกแล้วเอลสุแม่นจัง ยิงผมอีกแล้วนะเอลสุนะ วาบกับบ่อครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เติมเลือดก่อน ออกดาบแดงไปเลยครับผม แต่นี่เอาให้สุดครับ damage สุดๆ
Intoxicating than any spirit.
เราอย่าไปกลัวนะครับนาตายาก็แค่ขนมกรุบ นี่ตรงนี้จะสู้กับ มาหลอกรู้สึกเหงาโอ้โหไม่ได้ละ มาหลอกหนีก่อน
Those who walk the edge of the darkness
เอลสุตามมาเหรอนอนนอน
How ironic.
เอลสุนะโอ้โห มันมีแถบว่ะ เฮ้ย หนีก่อนเอาใหม่ อืมฝันดีเลยแบบนี้โอ้โหแสดงว่าตูเลนตายตัวแล้วครับผม มาดิอันติเข้ามาแล้ว อันติเข้ามาแล้ว อันติเข้ามาแล้วงัดเข้าไปงัดเข้าไปเป็นไงล่ะ งัดทีแตกเลยอ่ะน้องๆเอาป้อมก่อน ได้อีกป้อมครับ ผม
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
ไอ้ป้อมไหมเพื่อนเพื่อน เออเออ เออเออผมออกก่อนป้อมยิงเออเกือบแตกไปแล้ว เก็บแถบให้ด้วยเก็บแถบให้ด้วย อืม
Swing through! Take steel!
เอาละยังไม่หิว
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
นี่ครับผมวิธีการเล่น offlane ที่ถูกต้องนะครับคือ ตัดป่าของตัวเองครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก ไม่ใช่นะครับผม พยายามตัดคลิปให้ขึ้นสูงให้กับเพื่อนนะครับแล้วก็เดินตัวให้ไวนะครับ พร้อมที่จะซ้อนนะครับ นี่มาดิ มาดิมาดิใครเนี่ยนาคอสเหรอนาคอส flicker ตามมาดิมาดิโอ้โหมันจะตะโอ้โห เอลสุมาจากไหนวะเนี่ย
Right into it.
มาถึงก็ยิงอย่างเดียวเลยเอลสุ
Being on the hunt can be more Intoxicating than any spirit.
ไม่ได้นะจะเอาป้อมเราง่ายๆไม่ได้นะ นะครับเดี๋ยวเคลียร์ wave สักสอง wave แล้วก็เข้าไปรวมเพื่อนนะครับ เปิด ulti สวน สวนครับผม สวนสวนครับไม่ได้โดดครับผม อืม อืมออกครับผมแค่นี้ครับ เข้าแล้วก็ออกออกแล้วก็เข้าครับ
Your team has destroyed a tower. Retreat. Your team has destroyed a tower.
เลนบนยังสู้กันอย่างดุเดือดนะครับเอลสุก็เป็นผู้ที่ดัน
An ally has been defeated.
ป้อมอย่าง เดียวนะครับตอนนี้อ๋อโดนละโดนงัดละโดนงัดโอ้โห ใช้ได้นะใช้ได้นะเอลสุเรา เริ่มมาแล้วนะครับ
Attack Slayer.
There are no bad situations.
เพื่อนบวกก็บวกไปก่อน ครับทำ wave creep ไว้ก่อนครับ
There are only bad soldiers.
เพื่อความได้เปรียบครับ ถ้าเกิดทีมเรา อ่าแพ้ fight นะครับอย่างน้อย creep ก็ ดัน wave ให้เราครับเขาก็จะต้องกลับไป ไอเก็บ wave creep ก่อนครับถึงจะมาดันเราได้นะครับนี่ สุดยอดจริงๆ การอ่าน map ของผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคาร่าผมไม่อยากงัดเท่าไหร่นะมันเลือดมันเยอะนะ เอามังกรก่อนมังกรเลเวลสิบห้านี่ถือว่าเลือดเยอะมากๆถ้าเกิดเราพลาดนี่คือแพ้ได้เลยนะ ตามลงมาแล้วครับ
Be more intoxicating than any spirit.
ตามลงมาแล้ว
Things are a lot easier.
เอ้ยเป็นไงล่ะมังกรเป็นสีโง่โอ้มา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 เออ เฮ้ย flicker ตามดิน้อนน้อนนี่นี่โอ้ชิบหาย โอ้โหยกยกยก flicker ยกอืมเป็นไงล่ะ ไม่ต้องคิวเยอะครับแค่ทำให้เพื่อนก็โอเคแล้วครับผม หายแล้วเพื่อนตายหมด เพื่อนตายหมดใช่เพื่อนตายหมดใช่ไหม มาดิสองกับสามมาดิโอ้ไม่ใช่สองกับสองนี่หว่า โอ้ยเอลซูนายไม่สนใจเราเลยเหรอเอลซู อือหือ อือหือ มาเป็นไงล่ะ อืมโดนเราเข้าไป คาร่าก็คาร่าเถอะเพื่อนๆ เอาจบเลยใช่ไหม
Mage as far as I could throw one.
มาดิมาดิ นี่นี่เอ้ยถอยก่อน ป้อมยิง ขอโอกาสได้ไหม กีล่าเขาขอโอกาสนะเพื่อนๆเอาสักสามทางได้ไหม ทีมเมอร์ต้องสามทางนะเพื่อนๆที่หายแล้วผมแตกผมแตกผมแตก เอาจบเกมไปเลยแล้วกันครับผม อื้อหือ ไม่งั้นแบบ สีมองเท่งแน่นอน จบไปแล้วนะครับกับเกม Richter Offlane นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครกันแน่ที่จะได้ เอ็ม วี พี ในตานี้ ผมได้เหรียญทอง fighter ครับ เอ็ม วี พี ไม่ได้ ใครได้เอ่ย
Can you handle this?
วีล่านั่นเองครับผม สุดยอดจริงๆครับ ท่านวีล่า อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู damage ของแต่ละท่านกันนะครับ ครับ นี่ครับ อืม วีล่าตายแค่ตัวเดียวนะครับ คิวไปตั้งเจ็ดนะครับ สมแล้วที่ได้ เอ็ม วี พี นะครับ ส่วนกระผมนั่นหรือรับ damage ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ teamfight หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ damage น้อยกว่าวีล่าไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เป็นไรครับผม อืม สุดยอดแล้ว แค่นี้ก็โอเคแล้วครับผม ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ